นี่คือลันลาไลฟ์สดจากสมองของไลลี่ส่งเสียงหน่อย
เย้
เจ๊ซึมเศร้ามาแล้ว และสุนเฉียว
ให้ฉันบึ้มมันอย่า
เฮ้ย
เราต้องใช้ปัญญานะทุกคน
กลัวกลัว
อย่านะมันไม่ใช่ของเรา
หยะแหยงดีจังเบยมีเธออยู่ด้วย สาวน้อยของเราโตเร็วมาก
โอ้ย
โตดี
ทุกอย่างควรจะราบรื่นหลังจาก
หวัดดี ฉันคือกังวลว่าของได้ที่ไหนเหรอ
ว้าวอารมณ์ใหม่ก็มา
อ๋อฉันขอโทษเราแค่อยากสร้างความประทับใจแบบจี๊ดจี๊ด
ทำไมพูดว่าเราอ่ะ
ฉันชื่ออิจฉาโอ้ทรงผมสุดจึ้ง
อ๋อจ้าอย่าหวังจะได้แต่
นั่นคืออองวี
อ๋องอะไรนะ
หรือจะเรียกอีกชื่อว่าเฉยชิว
ชื่ออะไรจ้าพ่อตัวโต
เขาคือเขินอาย
สำนักงานใหญ่ยินดีต้อนรับเขินอายไม่ชนกับปั้นไม่โอ๊ะไม่ตีมือโอ๊ะ มือนายเปียกเหงื่อชุ่มเลยนะ
ฟังนะเรามีหน้าที่ต้องทำฉันคิดเผื่ออนาคตเอาไว้
เธออยากมานั่งกับเราไหม
โคตรโคตรเลย
อยากให้เขารู้ว่าเราตื่นเต้น
ฉันจัดการได้
จอยขอถามนะให้ฉันช่วยมาเอามาเดี๋ยวฉันจะ
ไม่เป็นไร เย้เย้
มันคงไม่ฝังใจเราไปตลอดชีวิตหรอกมั้งนะ ฉันรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันน่ากลัว
ลุยกันเลย
เฮ้เลดี้
แต่เราต้องหาเพื่อนใหม่ไม่งั้นเราจะตัวคนเดียวในโรงเรียนของเก่าไปของใหม่ก็ต้องมา ชีวิตไลลี่ต้องการอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าพวกเธอ
เฮ้ยเธอกักขังพวกเราไม่ได้นะ
เรากลายเป็น อารมณ์เก็บกด
ปล่อยเราเดี๋ยวนี้
เริ่มปฏิบัติการไรลี่คนใหม่
ยังเก็บของไม่เสร็จ
หนูมันห่วยแตก
เออนั่นมันภาพตัวอย่าง10 ปีข้างหน้า
แล้วเข้าไรลี่ต้องการเราฉันเคยพาเธอไปผิดทางหรือไง
หลายครั้งอยู่
นั่นอะไรเหรอ
ก็จอมประชดไง
จอมประชดเหรอโอ้โหเราโชคดีจังที่บังเอิญมาเจอพวกนายเนี่ยเราโชคดีจังที่บังเอิญมาเจอพวกนายเนี่ย
ว้าวเจ้าพวกนิสัยไม่ดี
เฮ้อเจ้าพวกนิสัยไม่ดี